ขออภัยนะคะ ขออภัยเด็กๆด้วยนะ เมื่อกี้ครูแคนแอบหลุดออกไปจากนอกห้องอ่าซูมของเราเมื่อกี้นี้ โอ้ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆหลุดไปเลยอ่ะตอนนี้โอเคแล้วเนาะเด็กๆได้ยินเสียงครูแคนไหมคะ ไหนใครได้ยินเสียงครูแคนยกมือโอเคหน่อยเร็ว อ่าคุณครูจะได้รู้นะว่าเด็กๆได้ยินเสียงครูแคนแล้วเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้อ่ะเด็กๆยังจำเพลงได้หรือเปล่าเพลงชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วจำได้ไหม อ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นครูแคนขออนุญาต add spotlight เพื่อนๆก่อนนะ add spotlight เด็กที่กำลังเปิดเปิดเอ่อเปิด เปิดกล้องนะคะ ใครที่ไม่เปิดกล้องคุณครู add spotlight ไม่ได้นะ เพื่อนๆมองไม่เห็นหน้าเด็กๆเลยนะ โอเคไอ้น้องระดาอีกหนึ่งคน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วพร้อมกัน เด็กๆทำท่าทางด้วยนะ พร้อมแล้วพร้อมกันเลยค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอเค เก่งมากเลย วันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์อ๋อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมเราเรียนตัวเลขหนึ่งถึงเลขห้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนตัวเลขหกอ่ะเลขหกแบบนี้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้วแบบนี้เลขหก มาเลขหกเหมือนนิ้วงอเป็นเลขหกยกขึ้นมาหกนิ้วแบบนี้เลยค่ะเลขหกถึงเลขสิบ อ่าถึงเลขสิบแบบนี้อ่ะสิบนิ้วยกขึ้นมาสิบนิ้ว อ่าโอเควันนี้เราจะมาเรียนเลขหกถึงเลขสิบเลยนะทีนี้เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะว่าเลขหกกับเลขสิบเขามีอะไรมาให้เด็กๆดูอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วครูแคนจะไปเปิดวิดีโอเลขหกถึงเลขสิบให้เด็กๆดูกันนะคะเด็กๆรอคุณครูแป๊บหนึ่งนะลูก
วิชาคณิต
อ่าโอเคพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวคุณครูไปเปิด เลขหกถึงเลขสิบให้เด็กๆดูเลย
ศาสตร์ปฐมวัยปีที่หนึ่ง โรงเรียนปรีชานุศาสตร์ เรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจากภาพจำนวน หกถึงสิบ ก่อนอื่นมานับเลขกันก่อนค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาช่วยกันนับดอกกุหลาบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้หก เท่ากับเลขหก มาช่วยกันนับผีเสื้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับได้เจ็ด เท่ากับเลขเจ็ด มานับดอกลิลลี่กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับได้แปด เท่ากับเลขแปด มาช่วยกันนับดอกทานตะวันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับได้เก้า เท่ากับเลขเก้า มานับดอกชบาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับได้สิบ เท่ากับเลขสิบ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ค่ะ ต่อไปมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่และห้า เรียนรู้จำนวนกับตัวเลข
ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว <laughs> แม่ครูแคนนี่ลืมตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยปิดไมค์ตัวเองแล้วก็ลืมเปิดไมค์ตลอดเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ปกครองน้องพอสนะเตือนคุณครูทุกวันเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่งั้นครูแคนก็คงพูดยาวไปแล้ว <laughs> ลืมไปเลยว่าลืมเปิดไมค์แล้วเด็กๆก็ไม่กระซิบบอกคุณครูหน่อย <laughs> ลืมทุกวันเลยไม่รู้เป็นอะไร เออ ไม่ได้ยินเสียงขนาดครูเมย์อยู่ใกล้ๆครูเมย์ยังบอกว่าอ้าวไม่รู้ว่าครูแคนลืมปิดไมค์พอดีได้ยินเสียงครูแคนอยู่ตรงนี้ไงคะใกล้ๆกันอ่ะโอเคต้องขออภัยด้วยนะคะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะวันนี้เราเรียนเลขหกถึงเลขสิบไปแล้วใช่ไหมแล้วเด็กๆก็ได้นับรูปภาพไปแล้วสมมุติเรานับรูปภาพได้เจ็ดภาพมันก็ต้องเท่ากับเลขเจ็ดสมมุติเรานับรูปภาพได้หกภาพก็ต้องเท่ากับเลขหกใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้คุณครูก็เลยมีเกมมาให้เด็กๆเล่นแต่วันนี้เป็นการเล่นเกมครูแคนจะขออนุญาตเปิดไมค์ทีละคนดีกว่าเนาะอ่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆพูดแทรกกันนะเดี๋ยวเพื่อนที่เขาเรียนทีหลังเขาไม่ได้ยินเสียงนะคะโอเคคนแรกที่จะตอบคำถามกับคุณครูอ่าใครดีนะเอ๊ะหรือว่าวันนี้จะเปิดไมค์ให้ทุกคนดีเนี่ย โอ้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตเปิดไมค์ดีกว่าเนาะเปิดไมค์ทุกคนเลยเพราะว่าวันนี้เด็กไม่เยอะหรอกเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดไมค์ให้ทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆช่วยกันนับรูปภาพนะคะ อ่าโอเคเปิดไมค์ให้แล้วคนไหนเปิดมาครูแคนส่งเปิดไมค์ให้แล้วเด็กๆเปิดไมค์ได้เลย ไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นหน่อยค่ะใครพร้อมที่จะเล่นเกมกับคุณครูยกมือเลยโอ้โห
สวัสดี สวัสดี ค่ะ
มีหลายคนพร้อมแล้ว
เป็นเกมอ่ะ
เขาจะเล่นเกม
อ่าเก่งมากเลยค่ะอ่ะเราไปดูเกมกันเลยค่ะ
แบบ แบบ แบบแทงเดียวที่เอออย่างนั้นน่ะ
อ่า
เขาให้อะไรอ่ะเขาให้อะไร
เห็นหลาย มือแล้วอ่ะมาดูเกมอันที่หนึ่ง
เพื่อนเพื่อนน้องคุณ
เขาให้ทับ
อ่าครูแคนถาม
นี้เขาให้
ดูดูดู
ว่า อ่าน้องปูนฟังครูแคนนะครูแคนถามว่าภาพไหนนะเท่ากับตัวเลข
ดู ดูภาพนี่น้องปูนดู ปูนดู น้องปูนดู น้องปูนดูภาพ
ชึบ เด็กๆช่วยครูแคนตอบหน่อยสิตัวเลขอันนี้คือเลขอะไร
แปด
อะไร
แปด
เลขแปดโอ้มีคนบอกว่าเลขแปดเก่งมากเลย
แปด
แล้วภาพไหนนะมันจะเท่ากับเลขแปดอ่ะเรามานับภาพแรกกันพร้อมกันค่ะนับ
น้องปูนมายืน
หนึ่งอ่ะนับสุนัขจิ้งจอกพร้อมกันหนึ่งต่อไป
เดี๋ยวยายหยิบให้ เดี๋ยวขึ้นไป
เสามันตกไปไหนสอง
สอง
นับ
อ่ะ
นับ
สา
สาม
ม
อ่านอ่าน
หนึ่งสองสาม่
สี
สี่
ห้า
ห้า
อ่านอยู่
หกเจ็ดแปด
เจ็ด
หก
เท่ากับเลขเจ็ดแล้วอยู่ข้างหน้าตัวสีแดงๆเนี่ยใช่เลขเจ็ดไหมคะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่นะดังนั้นเราจะกากบาทไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูภาพที่สองกันค่ะอ่าไปนับค้างคาวพร้อมกันนับหนึ่ง
เนี่ย หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สอง ห้า
สาม
สาม
สี
สี่
่ ห้า
ป๊าป๊า
เด็กๆช่วยคุณครูหน่อยสิห
ขอเราไม่
ก
น้ำปูนมา
เจ
เจ็ด
ยืนตรงนี้
็ด แปดเท่ากับเลขแปดเหมือนเลขแปดข้างหน้าไหมคะเหมือนไหมเหมือนไหม
แปด
เหมือน
หนึ่ง
เหมือนไหมคะ เหมือนอ่าเหมือนดังนั้นเรากากบาทที่ภาพ
ปูนมานั่งตรงนี้
ค้างคาวพร้อมกันเลยค่ะเอากากบาทพร้อมกันหนึ่งสองสามชึบ อ่า
ตอนเป็นกลม
เก่งมากเลยค่ะ
โอ้ยมีพี่ช้าป่ะเนี่ยมีพี่
ถูก ค่ะ
ว้า
very
ว
กดแล้วถูก
very
น้ำปูน very good
ต้อง
good good
ทำไง
very very
very เร็ว very very
ไม่ติด
good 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 อ่าเก่งมากค่ะต่อไป
very very very
จ๋ารีบไป
ครูแคนขออนุญาตปิดไมค์เด็กๆก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาที่นับเดี๋ยวให้เด็กๆนับเดี๋ยวครูแคนดูปากเด็กๆเอานะเพราะว่าเสียงมันแทรกกันต้องขออภัยด้วยนะลูกนะ
good good good
อ่ะเดี๋ยวจะเรียกถามเป็นทีเป็นเป็นทีละคนไปดีกว่า โอเค ไปดูภาพต่อไปไปดูตัวเลขต่อไป ครูแคนถามว่าภาพไหนนะเท่ากับตัวเลข ชึบอุ้ยใครตอบได้เนี่ยตัวนี้คือตัวเลขอะไรเอ่ย โอ้น้องระดาบอกว่าเลขหกครูแคนเห็นปากน้องระดาบอกว่าเลขหกเดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าภาพไหนจะเท่ากับจำนวนเลขหกอ่ะไปนับพร้อมกันเลยค่ะภาพที่หนึ่งนับพร้อมกันเลยนะนับ หนึ่งอ่ะนับเจ้าแมวพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะน้องปูนับด้วยน้องพอนับด้วยห้า ต่อไป หกเท่ากับเลขหกเหมือนเลขหกข้างหน้าไหมคะ อ่ะครูแคนจะถามระดาระดาเหมือนเลขหกข้างหน้าไหมลูกเจ้าแมวมีหกตัวเหมือนกันกับเลขหกข้างหน้าไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนค่ะ
อ่าเหมือนอ่ะระดาดูไว้นะระดาจำไว้นะว่าแมวมีหกตัวนะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะไปดูภาพต่อไปว่ามันจะมีจำนวนเท่าไหร่อ่ะระดานับไปพร้อมครูแคนเลยนะ นับ นับปลาหมึกหนึ่ง ต่อไป
สอง
เก่งมากค่ะต่อไป สาม
สาม
ต่อไป สี
สี่
่ต่อไป ห้า
ห้า
เท่ากับเลขห้าแล้วข้างหน้าสีม่วงเนี่ยใช่เลขห้าไหมละดา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลขห้านะเพราะว่าเมื่อกี้ละดานับแมวได้หกใช่ไหมทีนี้เราจะต้องกากบาทภาพอะไรคะละดา กากบาทภาพแมวหรือกากบาทภาพปลาหมึกลูก
แมวค่ะ
ค่ะผ้าแมวค่ะ
อ๋อภาพแมวไหนละดาลองกากบาทหน้าจอพร้อมกันสิหนึ่งสองสามชึบ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ละดาเลย อ่ะเพื่อนๆ very good พร้อมกันเร็วๆ very very good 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 very
เว
very
เว
good good
กูดกูดกูด
อ่าโอเคเก่งมากค่ะปิดไมค์น้องระดาแล้วนะต่อไปคนที่จะตอบคำถามต่อไปอ่ะเป็นน้องปุณบ้างน้องปุณอ่ะให้น้องปุณอ่ะน้องปุณมาตอบคำถามกับครูแคนหน่อย
เออเออคุณ
อ่ะน้องปุณอ่ะแล้วน้องปุณดูน้องปุณดู
น้องปุณเลขนี้คือเลขอะไรครับ เลขอะไรปุณรู้จักไหมเนี่ยเลขอะไรลูก
สิบ สิบ
สิบโอ้โหน้องปูนเก่งมากน้องปูนบอกว่าเป็นเลขสิบแล้วน้องปูนไปดูนะภาพไหนที่มีจำนวนสิบน้องปูนไปดูพร้อมกับครูแคนเลยนะนับด้วยนะนับเหมือนระดาเมื่อกี้เลยนะระดาเขายังนับเสียงดังเลยนะอ่ะพร้อมนับนับพร้อมกันนับ หนึ่งอ่ะน้องปูนนับ
พูดดัง
สอ
หนึ่ง
งอ่ะต่อไป
สอง
สา
สาม
ม สี
สี่่ ห้า
ห้า เอาเอาเอาเดี๋ยว
หก
เดี๋ยวเดี๋ยว ครูแคนลืมดอกไม้มีห้าดอกใช่ไหมคะอ่าน้องปูนนับได้ดอกไม้มีทั้งหมดห้าดอกนะมันใช่เลขห้าไหมเนี่ยข้างหน้าที่น้องปูนตอบเมื่อกี้ใช่เลขห้าไหมลูก
อืม
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดังนั้นกากบาทดอกไม้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปนับภาพดาวต่อว่าดาวมีเท่าไหร่
ดังๆพูดดังๆดังๆ คุณ
ไม่ละ
เออนะกากบาทไม่ได้นะอ่ะไปนับดาวพร้อมกันนับหนึ่ง
นับ
หนึ่ง
สอ
สอง
ง
พูดดังๆ
สาม สี
สี่
่
เก่งมาก
ห้า
ห้า ต่อไป หก
หก
หกอ่าต่อไป
เจ็ด
แป
แปด
ด
เก้า
โอ้โห
สิบ
เก่งมากเลยแล้วทีเนี้ยสิบดาวมีสิบเท่ากับเลขสิบข้างหน้าใช่ไหมครับน้องปูนใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วทีนี้เราต้องกาภาพอะไรอ่ะระหว่างดอกไม้กับดาวเราจะกาภาพไหนดี
เออดาว
ดาวอ่ะทีนี้น้องปูนลองกากบาทหน้าจอพร้อมกันสิหนึ่งสองสามชึบ อ่าเก่งมากเลยค่ะ Very very
นี่ ปั้นมาช่วย
good very very good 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 อ่าเก่งมากเลยเพื่อนๆ
นี่
very good ให้น้องปุณด้วยเห็นไหมโอเคขออนุญาตปิดไมค์น้องปุณนะครับชึบอ่าคนต่อไปเอาน้องจ้าจ๋าบ้าง น้องจ้าจ๋าอ่าน้องจ้าจ๋าเปิดไมค์เลยลูกอ่าทีนี้จ้าจ๋ามาอ่านมามามานับภาพตามครูแคนนะลูกนะอ่าครูแคนถามจ้าจ๋าว่าภาพไหนนะเท่ากับตัวเลขอ่าจ้าจ๋าอันนี้เลขอะไรคะจ้าจ๋า
เจ็ด
เลขเจ็ดโอ้โหจ้าจ๋าเก่งมากเลยทีนี้เรามานับภาพพร้อมกันนะว่าอะไรมีจำนวนเจ็ดเท่ากับเลขเจ็ดข้างหน้าไปนับภาพแรกเลยค่ะนับหนึ่ง
หนึ่ง
จ้าจ๋านับเองนะต่อไป
สอง
สอง
สาม
สี
ส่ี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด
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 แปด
แปด
โอ้มะม่วงมีแปดผลเท่ากับเลขแปดข้างหน้าใช่ไหมคะจ้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอจ้าจ๋าดูดีๆโอ้ไม่ใช่นะเพราะว่าอันข้างหน้าเราคือเลขเจ็ดนะแต่ว่ามะม่วงมันมีแปดเรากากบาทมะม่วงได้ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อ่ะโอเคเก่งมากจ้าจ๋าเก่งมากเลยลูกอ่ะทีนี้เราไปดูอ่าไปดูภาพอีกหนึ่งภาพนะว่าจะมีจำนวนเจ็ดเท่ากับเลขเจ็ดหรือเปล่าจ้าจ๋านับเลยนะเอานับ หนึ่งอ่าจ้าจ๋านับสตรอเบอรี่หนึ่งอ่าต่อไป
สอง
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 อ่านับเอง
สาม
สา ม เก่งมาก สี
สี่
่ ห้า หก
หก
อ่าต่อไป
เจ็ด
เจ็ดเอ๊ะเท่ากับเลขเจ็ดเลยใช่ไหมคะสตรอเบอรี่เท่ากับเลขเจ็ดเหมือนเลขที่อยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมเออเหมือนเลขที่อยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะแล้วจ้าจ๋าจะกากบาทภาพอะไรดีล่ะระหว่างมะม่วงกับสตรอเบอรี่
ใช่เลยค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้จ้าจ๋าจะกาสตรอเบอรี่อ่ะจ้าจ๋ากากบาทพร้อมกับครูแคนเลยค่ะหนึ่งสองสามชึบ อ่าเก่งมากเลยค่ะ very very good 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 very very good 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 เก่งมากค่ะ อ่ะต่อไป ขออนุญาตคนต่อไปที่จะตอบคำถาม ใครดีนะจ้าจ๋าตอบไปแล้วน้องระดาตอบไปแล้วเดี๋ยวครูแคนขออนุขออนุญาตดูก่อนนะอ่ะพี่ชาเอาพี่ชาบ้างนะอ่ะให้น้องพี่ชาตอบบ้างนะคะ อ่ะพี่ชาเปิดไมค์เลย พี่ชาลองดูตัวเลขสีเหลืองสิลูกตัวเลขสีเหลืองอันนี้คือเลขอะไรพี่ชารู้จักไหมเลขอะไรลูก
เลข
เลขอะไรคะ
หก
อ่าเลขหกเก่งมากทีนี้เราจะมาหาภาพที่มีจำนวนหกนะพี่ชานับพร้อมกับครูแคนเลยนะอ่ะพี่ชามานับช้างพร้อมกันค่ะนับหนึ่ง อ่าต่อไปนับสอง
ดัง ห
อ่าต่อไปนับสาม เก่งมากต่อไปนับสี่
พูดดังๆค่ะคุณครูไม่ได้
พี่ชานับดังๆลูกห้า
ห้า
โอ้เก่งมากเลย
โอ้โหเก่งมากเลยหก
หก
อ่าโอเคมาดูกันนะคะว่าช้างมีเท่ากับเลขหกแล้วทีนี้เราจะไปดูดิอ่าหกเหมือนกันกับข้างหน้าเลยนะทีนี้พี่ชาจำไว้นะว่าช้างมันมีหกนะเรา
ดัง
ไม่
จะไปดูภาพตัวต่อไปค่ะพี่ชานับเร็ว อ่านับม้าลายนับหนึ่ง
นับก่อนฟังคุณครู
นับหนึ่งก่อนอ่าหนึ่งต่อไป
นับก่อนนับก่อน
สอง พี่ชานับด้วยค่ะ
ดังๆดังๆนับ
อ่ะ
สาม
สามเก่งมากลูกต่อไปสี่
สี่
เก่งมากต่อไปห้า
พูดสิคะ
อ่ะ นี่พี่ชาดูซิระหว่าง
หก
ห้าอะไร
ช้างกับม้าลายพี่ชาจะกากระบาดภาพไหนดี
ห้า
ห้าก่อนมันจะไปหกแล้วเหรอ
ช้างกับม้าลายพี่ชาจะกาอันไหนดีลูก
กาไหนดี
กากบาทอะไรคะช้างกับม้าลายกาไหนดี
กาไหน
<laughs> กากบาทช้างใช่ไหมพี่ชาจะกากบาทช้างใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูแคนมาเฉลยกันนะคะเพื่อนๆช่วยพี่ชากากบาทหน้าจอด้วยลูกอ่าพี่ชากากบาทช้างหน้าจอพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสามชึบ
กากบาทอะไร กากบาทดิ ทำดิ
อ่าเก่งมากเลยค่ะ
ทำดิ
very very good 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 อีกครั้งหนึ่ง very very good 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 อ่าเก่งมากๆเลยโอ้โหทำไมเด็กห้องนี้น่ารักจังเลยเนี่ย
กูกูกู
อ่ะทีนี้เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอ่าตัวเลขที่มันตรงกับรูปภาพคืออะไรเวลาเด็กๆเจอเลขเจอตัวเลขนะเด็กๆก็ต้องรู้จักตัวเลขก่อนและเด็กๆก็ไปหาจำนวนภาพที่มันเท่ากับตัวเลขเนาะอ่าวันนี้เด็กๆมีการบ้านเยอะเลยใช่ไหมคะอ่าการบ้านของ Teacher เจ พี เด็กๆยังไม่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ก็ได้นะคะการบ้านของ Teacher เจ พี ที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะให้เด็กๆส่งคุณครูในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะลูกนะไม่จำเป็นจะต้องส่งวันนี้นะแต่วันนี้วิชาที่ครูแคนกับครูเมย์สอนวันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์เด็กๆก็ยังมีการบ้านอีกนะเดี๋ยวครูแคนจะเปิดการบ้านให้เด็กๆดู อ่ะ นี่เลยการบ้านของเด็กๆคือเล่มสีชมพูเดี๋ยวครูแคนขออนุญาตไปหยิบเล่มสีชมพูก่อนนะ นี่เลยเล่มสีชมพูเล่มนี้นะคะ ที่มันอยู่ในกองที่ครูเคนวางไว้ที่หน้าหน้าโรงเรียนเนาะอ่าเล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้าสองอันนี้หน้าหนึ่งใช่ไหมหน้าหนึ่งอันนี้ถ้าเด็กๆสะดวกทำเด็ก ๆ ก็ทำได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ และก็ให้เด็กๆเปิดมาอีกหนึ่งหน้า อ่าทำไมเป็นแบบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ครูแคนขออนุญาต share screen ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะนี้ นี่เด็กๆจะได้ทำหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองในเล่มสีชมพูนี่นะ นับรูปภาพอ่ะดูตัวเลขแล้วก็นับรูปภาพแล้วก็กากบาทให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็ในหนังสือคณิตศาสตร์ เล่มที่สองหน้าที่สี่กับหน้าที่ห้าอีกหนึ่งเล่มจะมีทั้งหมดสามหน้าด้วยกันนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เนาะอ่าโอเคสำหรับการบ้านในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็วันนี้ตอนบ่ายไม่มีเรียนแล้วนะ เด็กๆเรียนกับครูแคนกับครูเมย์วันนี้ ชั่วโมงนี้คือชั่วโมงสุดท้ายแล้วตอนอ่าตอนกลางวันเด็กๆก็นอนหลับพักผ่อน ถ้ามีเวลาว่างก็ทำการบ้านแล้วก็ส่งการบ้านส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะอ่าทำเสร็จแล้วระบายสีสวยงามแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วส่งการบ้านมาให้คุณครูดูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนได้เด็กๆจะได้ทำการบ้านเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาบ๊ายบายกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเปิดไมค์ให้เด็กๆทุกคนบ๊ายบายพร้อมกันเลยค่ะ อ่าบ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่ง
บายบายสวัสดีคุณ
นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คุณ
ขอบคุณค่ะก่อน
การหัว
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับด้วย
ครับก่อน
พูดดีดิ
ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อนเลย
น้องพูดไม่เอาขอบคุณดีๆขอบคุณที่สวย
อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ขอบคุณครับ
See you again tomorrow. Bye bye.
เกน
Bye bye.
บาย
บายบาย บายบาย.